ของการทำสคริปต์เฉยๆ มันทำได้มากกว่าที่เราคิดเอาง่ายๆเลย ถ้าเราจะใช้กับธุรกิจของเราเนี่ยก็เริ่มต้นจากการที่จะไปวางแผนการตลาดได้ มันสามารถจะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายคนที่เป็นลูกค้าของเราจริงๆอ่ะเขาเป็นใคร แล้วก็มีการหาโอกาสในธุรกิจใหม่ๆของเราได้ เช่น เราควรจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพิ่มเติม ถึงจะทำให้ธุรกิจของเราไปรอด หรือจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลจากภาพเป็นตัวที่พี่นุ๊กเองก็ใช้บ่อยๆ เราเห็น report เป็นกราฟแบบเนี้ยถ้าเรามาอ่านเองเราอาจจะไม่เข้าใจ แต่สมมติว่าเราให้ตัว ChatGPT อ่ะเข้าไปช่วยคิด มันจะวิเคราะห์มาได้ดีมาก แล้วก็ประหยัดเวลาแบบสุดๆเลย รวมทั้งเรื่องของการที่เราจะไปวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ เช่น เราได้เป็นไฟล์ขนาดใหญ่มาเลยประมาณสัก 16 เมก มีข้อมูลประมาณสัก 20,000 record ถ้าเอามาวิเคราะห์เองด้วยตัว Excel รับรองว่าใช้เวลานานมาก เครื่องต้องแรง สเปคต้องดี และถ้าสมมติว่าไม่รู้วิธีการใช้งานอีกก็เหมือนกับไก่ได้พลอย เราไม่สามารถจะเอาข้อมูลตรงนั้นมา analyze ได้ แต่พอเป็น ChatGPT มันสามารถวิเคราะห์เองได้หมดด้วยสิ่งที่เรียกว่าภาษามนุษย์ ภาษาคนสั่งงานแบบนี้เลยข้อมูลออกมาได้เร็วต้องไปเรียน Excel อีกนานเท่าไหร่กว่าจะได้คำตอบที่รวดเร็วจากตัว ChatGPT ตัวนี้ วันนี้ถ้าใครอยากจะเติมประสบการณ์ทำให้ตัวเองใช้งาน ChatGPT อย่างมือโปร พี่นุกกำลังมีคอร์สสอนสด รับจำนวนจำกัดแบบกลุ่มเล็ก เพราะต้องการทุกคนทำเป็น step by step รับรองไม่มีพื้นฐานมาเริ่มต้นกับพี่นุกได้เลย ใครสนใจอย่าลืมนะ ทักไลน์มาเลยที่ @digitalnookacademy ครับ